สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้นี่ ได้รับฉายาจากเวทีเจ็ดสีนะ ปลาไหลใส่ตะเข็ดทาจระบีโหมันพูดบ่อยเหลือเกิน
ครับครับ
ได้บ้างเดี๋ยวต้องไปกับพี่ตู่ก่อนดีกว่า
ครับ
รีแมตช์พี่ตู่ รอบ 8 คนเนี่ยเคยเจอมาแล้วในรอบแรก
ก็ ครับ
ทางเพชรสังวาลนี่
ก็
ดีขึ้น
ดีขึ้น ก็ต้องทำการบ้านเพิ่มขึ้นก็ ฟิตซ้อม ประมาทไม่ได้ ก็เดี๋ยว ขอเวลาดูเทปต่อยล่าสุดของเพชรสังวาล เดี๋ยวก็กลับมาแก้ไขแล้วก็คิดว่า น่าจะเอาชนะได้ครับ
เมื่อวานพี่ตู่ก็อยู่ในเวที
ครับ
พี่ตู่มองว่าเพชรสังวาลเนี่ยมีลูกอะไรดีขึ้น จากรอบแรกบ้างไหม
ลูกหนักมีลูกหนัก
แล้วความมั่นใจน้องน่าจะดีขึ้น
ความ มุ่งมั่นของเพชรสังวาลเนี่ย ถามว่า ผมยกย่องนะ
ครับ
จากที่สัมผัสเด็กคุยกับเด็กเราก็แววตาของเด็กในการ ชกเนี่ยดูเขามีความมุ่งมั่นเนี่ยตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เราประมาทไม่ได้
ครับผม พูดถึงเจ้าฉลามดำหน่อยพี่ตู่ ยังไม่แพ้ใคร
ก็ถือว่า เด็กยังต่อยได้ตามเกมก็ ฟิตซ้อมสมบูรณ์ดีก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ
เจอกันวันที่ยังไม่ออกมา
ฮะ
พี่ตู่มองไงบ้างไฟนี้
เจอกันประมาณเดือนประมาณ20 กุมภาพันธ์ครับ
กุมภา ก็ถ้าไม่มีอะไรพลิกผิดเปลี่ยนแปลง
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
ก็
ก็ประมาณ
นับวันอะไรก็ประมาณนั้น
ครับ ก็เดี๋ยวก็พัก 3-4 วันก็ เริ่มทำร่างกายต่อ
ที่ได้รู้มาเนี่ยเจ้าฉลามดำเนี่ยไม่มีการกลับบ้านอยู่แล้ว
ไม่
กี่เดือนเป็นปีนะ
ฉลามดำไม่กลับบ้านร่วม2 ปีแล้ว
ต้องบอกว่าอยู่ใน
อยู่ในวินัย
การต่อยมวยรอบนี้ก็วินัยสูงเลย
ก็ต้องอยู่ในวินัยครับ เพราะว่า เราตกลงกันแล้ว
ครับ
ในเมื่อได้รับโอกาสก็ต้องทำให้เต็มที่
ครับผม
ก็โอเคเขาก็อยู่ในกฎในระเบียบในวินัย ก็อยากทำให้เขาถึงฝันแบบฉลามเสือก็ไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ทีละไฟต์ทีละไฟต์ก็ ถ้า โอกาสดีอาจจะ ได้แชมป์2 ปีติด
ครับ
ก็หวังครับ แต่ก็ต้องทำผลงานให้ดี
ครับผม
ครับ
เรื่องการฟิตซ้อมเดี๋ยวใกล้วันถึงก็มาดูอีกที
ได้ยินดีครับ
เรื่องน้ำหนักไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
น้ำหนักไม่มีปัญหาครับเต็มเวทก็
ครับ สุดท้ายพี่ตู่ฝากแฟนคลับ
ฝากแฟนคลับ FC ของฉลามดำแล้วก็ค่ายมวยส.โชคมีชัยนายกเอท่าศาลาปอพิฆเนศ ก็ส.ภูมิพัฒน์ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับฉลามดำให้เด็กได้ถึงฝันด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผม มาทางด้านของฉลามดำด้วย ยังไงบ้างน้อง ต้องบอกว่ายิ่งต่อยนี่ยิ่ง เป็นตัวเต็งขึ้นเรื่อย
ครับ
ๆฝากแฟนคลับหน่อยที่รอเชียร์เราอยู่
ก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆครับผมจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ก็จะทำผลงานให้ติดตาเรื่อยๆยังไงบ้างเจอเพชรสังวาลเนี่ย
ครับผม
ไฟต์ต่อไป
ก็ไม่ประมาทครับ
ก็เราก็เข้าแคมป์ฟิตซ้อมพักนิดหน่อย
ครับ
ก็ถือว่ายังหวังเล็กๆว่าจะเป็นแชมป์
ครับผม
อ่ะฝากเป็นภาษานครหน่อยนี่แฟนคลับเราเยอะเลยทางใต้
ก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็พี่น้องทั่วประเทศครับ ชาวใต้ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมเลย ผมจะทำผลงานให้ดีต่อไปครับ
คือความหวังนี่คือถึงแชมป์แหละได้ไม่ได้ก็ต้องซ้อมให้ดีไว้ก่อน
ครับ
อ่ะก็ขอบคุณพี่ตู่แล้วก็เจ้าฉลามดำด้วย เดี๋ยววันฟิตซ้อมเนี่ยมาดูกันอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ